ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องกาย channel วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม roblox เช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มาเล่นแบบนี้กันนะครับ
ห้าคนเลย
ก็แบบ
ห้าคน
นี้มีคนเล่นก็ ไม่ค่อยจะเยอะสักเท่าไหร่นะครับ
มึงเหรอเนี่ยพี่เซิร์ฟอย่างกาก
นะ โอเคอันเรามาเล่นกันเลยดีกว่านะครับ ก็ พี่ เล่นไม่ค่อยจะชัดนะครับ
พี่ ตันขึ้นแลนไป
ว่ามันเป็น
ไม่เล่นนานแล้วนะ
โอเค เราก็ต้องโหลดไปเรื่อยๆนะครับ
โหลดแล้ว
ถึงแม้มันจะเล่นในคอมนะครับ แต่ว่า
ไม่ ไม่รู้เหมือนที่
ก็
ชื่ออะไรอะ วี ไอ พี อ่ะไอ้เหี้ย
ก็ตายนะครับ
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
มัน มันมองยากนะเล่นแบบเนี้ย
รับตีก่อนเย่
อ่าเห็นไหม
เออ
มันมองยากมากๆเลยนะครับ
ประตูนี้
โอเค ไป ไปต่อ ก็
ได้เหี้ยมึงล้าได้เหรอ
เอา โอ้
เหี้ยทีนี้
เรารีบรีบเดินเกินนะครับ ก็เอาใหม่ เอา
นี่อะไรวะ
แม่งหนี แม่งหนียาวเลย
รอสวนเนี่ย บอกเลย
โอ้ มันอะไรวะเนี้ย
ที่ปล่อยไว้ที่เดี๋ยวกูไปดักหน้า
โอ้ตาย
ที่เข้าประตูมานี่
ผมไม่ยังไม่เอาจริงนะ รำคาญเลเซอร์นี่ยังแรงเลย
ล่างก่อนที่ล่างก่อนล่างก่อน
เนี่ยไอเลเซอร์อีกแล้วเนี่ย
ไหนวะ
อ่ะ โอ้
อะ
เอา
แต่เราเกม
ต้องไปกอตัวนู้นอีก โอ้ เวรกรรม ท่านผู้ชมเวรกรรมจริงๆ
เดี๋ยวที่เดี๋ยวเดี๋ยวกูเจอเหยื่อกูเจอเหยื่อกูเจอเหยื่อ
โอ้ย
ไม่รู้อ่ะ ตีไม่โดนเลยกู
เสียเวลา โอ้ พลาด
เอ้า
ตรงนี้มันต้องรีบ
ไอ้กูยิงไม่โดนไอ้ยี่
โอเคผ่านแล้ว ต้องเอาจริง
ไม่น่ารอด
บอกไม่ได้เลยพี่
มึงน่าจะคนแรกเลย
เสียแล้วเหรอ
โอเค ด่านต่อไป
มึงก่อน โอ้ยยิงในมังกรดอก ยิงในมังกรดอกล็อกเก็ต
ไงกูเจอแล้ว อุ้ยเหี้ยเป้ม
ไม่
ตายนะ
ดอกโดน
กูกูไปเจอที่สองกูไม่รู้ทำ
เอ่อแล้วทางไหนต่อ ทางนี้เหรอ
เฮ้ยทำไมโดนได้ไงวะ
ใช่ไหมอ่าใช่ด้วย
เฮ้ยวิ่งหนีแล้วเว้ยกูวิ่ง หนีแล้ว
จะตีก่อนเย่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต่อไปทางนี้เหรอ
โอ้ยอย่ามาโดนเฮ้ย
มันนั่นยากมากเลยอะ
ไปแล้วเป้ม
สารลงกูหลังไปช่วยแล้ว
เอาดอกวาง
แล้วตีเวียงไง
แล้ว
เย้
เสียเลย
เย้เย้เย้ รู้อะไรรู้อะไรรู้อะไร
โอ้นิดเดียว
อยู่คำชาก่อน
นิดเดียวจริงๆนะเมื่อกี้
มาขอลาวาเหี้ย
เราไม่ต้องรีบก็ได้ครับ ไม่ต้องรีบ มาทางนี้
เจอกูว่าลาวาไอ้สัตว์
อ่า
เอาไหนอะไปไงอะ
แล้วขึ้นทางนี้
อะไรเหรอ เอาแล้วมึงเอามา
โอ้ยดอก
มึงไม่ไปเลยนี่
แบบนี้ก็เล่นไม่ค่อยจะ
เออ
เฮ้ยตายยังไง
เป็นนะครับ อ่า
ดูใครไม่รู้มัน เดี๋ยวเลยยิงใช่ไหม
ไม่มึนหายเลย
แล้วไม่ตามกูมา ฉันไม่ตามกูมาเหรอ
อยู่ไหน
กูอยู่ก่อนเอามา ก็ตรงนี้เดี๋ยวกูตามไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเหลาเว้ยยัดแม่มันในนี้กูยัดแม่
โอ้โหมันยากขึ้นอ่ะ
พวกมึงเติมยี่สิบบาท
โอ้ยยัดแม่โดน
มาแล้วตอน
เฮ้ยกูรอดกูรอด
มึงรอดกูก็ไม่รอด
ไหวเอ้ยจับยิง
กูยังรอดไอ้สัตว์ อ่ะโดนกูโดน
ลงไหนเธอเอาเลย
มึงโกงนะกู
เอาที่สดซื้อ
เฮ้ยโดนโดนโดน เฮ้ยโดนโดนก่อน โดน
กูก็โดนไอ้เหี้ย
โดน
กูหนี
มาดิ
อ้า
ขี้หมา
เฮ้ยหนีเว้ยยันแม่ตุ๊ดตุ๊ดเว้ย
ใช้สกิลก่อน
ใคร
นี่นี่เฮียนี่หนีกูยัดแม่
คือว่าซอยไม่พักเลย
วายเอ้ย
ทำไมถ้าโดนนั้นก็โดนยาวเลยเหรอไม่ยาว
ไม่ตัวจะตื่นไอ้ที่
โอ้โห ยากมาก
เออมันต้องมีตัวเกลียดเนียน่าจะชนะ
เยอะปะ
โอ้โหคำชมโคตรจะยากเลยครับชม
หนีไอ้สัตว์หนีไอ้เหี้ย
ไอ้ที่มันเจ็ดเก้ายัดหน้ากู
โอ้โห ดูดิ
โอ้เหี้ยหลับ โอเคปล่อยให้ตัวเองแพ้เลย
โอ้โห
แม่งหนีกูไอ้กอก
เอ้า
อุ้ยเยี่ยมกระโดด
อะไรวะ
สองชั่วโมงนี่
กระโดดเหี้ยอะไรวะน่ะเฟรม
อะไรอะงง
บักขวา
เอานั้น
งงกับด่านนี้
วันเราตรงนี้
ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับพอดี
วายไอ้กระจอกไอ้เหี้ย ซุยเลย
พี่ไม่ค่อยได้เล่นด่านนี้กันนะครับ
สเปม
มันก็เลยแบบเล่นกากหน่อย
สเปมบีไออะ
นะ เออ
กระจอกจริงๆเลย
ก็กาก เล่นกากจริงๆนะครับ
ฆ่ากัดแม่งเลย
นี่เหมือนไอ้ไอ้ตัว
ตายตายไม่ตายตาย
ตอนตอนที่ไอ้ตัวใหญ่
เฮ้ยมามายังไม่แค้นแค้นแน่เฟรม
เล่นก็จะกากนะครับ ก็เลยไม่ค่อยจะ
มันครึ่งนึง
ต่อไปก็
ตัวนี้ไหมที่มันบอก
อะไรอะ
ใช่ใช่ก็มันจะคล้ายๆกับไอ้ตัวชาย
เหงาว่ะเหงาว่ะ
แต่มันกว้างเนี่ยใช่
ไม่
เรากลับด้านไปเนี่ย
ต้องหาสวิตช์เหรอ
มึงกี่ล้านหนีกูสิบล้านหนีดิ
หาเก้าอี้เหรอ
กูเหงากูเหงา
เห็นแล้วมันตีทั้งหมด
เกือบรอบวงทั้งวง
แบบนี้
ใช่ มันตีเหลืออยู่แค่นี้ วงมันเหลืออยู่แค่
โอ้ยโดนโดนโดน
มันเหลืออยู่แค่
มึงไม่มีวันตายได้ไงวะไอ้สัส วงก็โกงเกินไอ้สัสน่าจะต้องเอากระทั่งแมว
ตำรวจกลายเป็นซอมบี้ไปซะแล้วนะครับ
ดำ
ตาย
ไม่ไหวบ้านเราตาย
เออไม่ตาย
เอ้ากูโดนอะไรอ่ะ
เอาเลย
อ่า
แล้วทำไงต่อ
มันเป็นเหรียญลาวาใส่กู
เมื่อวานตัวนึงขายแล้ววางตัว
โอ้ยยัดแม่ปิงไอ้เหี้ย
ตั้งตัวนั้นเป็นหลุม ไอ้หลุมดำหมดเลยอ่ะ
เกือบตายไอ้ควาย
ไม่อะสตันแล้วก็มันจะกลับมาใหม่
โอ้ยหนีดอ
เดี๋ยวพี่โง่ยังวะ เอาเอาเอายังคงเดียวไม่ตายเลย
ได้
โอ้โห โคตรเกลียด
เฮ้ยเปิดเผา
กูโคตรเกลียดตรงนี้เลย นะครับ โอ้โอ้
โอ้ยหกโมง
ช่วยกูด้วย
โอ้ยดอยเหี้ยแม่งหนี
ใช่เลยกับ
แม่งหนีแม่งหนีกูไอ้เหี้ยกอก
มา รีบเล่นได้ที่จบๆกันดีกว่า
กูก็หนีมาอยู่นี้
กูเล่นบั๊กกระจอกไอ้เหี้ย
ไม่อ้วน ก่อน
ไม่เห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ยิ้มเข้มก่อน
แม่ง พิมพ์ดีว่า
โอเค
ช่วยกู
พิมพ์มา
ช่วยกู
อะไร
ช่วยกู
ไหนมึงอ่ะ
กูรู้ไหม
เออโอ้โหไอ้เวน
แล้วทำไมถ้าเรากด
ไปแล้ว
อ่านเรือ
พี่เจอกันนี่
แม่งหนีกูเฟรมดูดู
ขอไปที่พูดคำหยาบครับ
โอ้ยโดนโดนโดน
มา อ่ะ ไงต่อ
จ้า
ลองเปิดมาครับ
จ้า
ไอ้ดอกกูโดนช็อตไหวยัดแม่ แม่งหนีกูเป้แม่งหนีอีกเลย
อ้าตายยังไม่ตาย ยังไม่ตาย
โอ้ยปิงนะวะ
มันต้องเปิดตรงไหนวะสวิตช์เนี่ย
อะไรเนี่ยเหี้ย
แม่งปิงเก
อ๋อ นี่เหรอ
โอ้ยตายตายตาย
อ่ะ
ตาย
ต่อไปตรงไหนต่อ
เกือบตาย
ตรงนี้เปิดแล้ว
หนีกู
เดี๋ยว
อีกอันนึงน่าจะอยู่ตรงไหนวะ
ดอย
กูยังไม่ตาย
เฮ้ยเฟรม ช้าไปเถอะ
ปั๊บ
ฆ่า
เข้า
ว่า
กูตายเลย
มาแล้วใช่ไหม
ปั๊บอะไรเลยนะไม่ game mode ไม่เหี้ยอะไรไม่
ไอ้ดอกกระตุกกระดีเองเลย
ไม่งั้นเดี๋ยวกูสร้างเอง
เดี๋ยวเราเออ
มันบั๊กยังไงวะเฟรม
ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้านี่สกินกูล่ะ
อ่ะ โอ้ย จาม
กูมาล้านเลย
น่าจะเป็นหวัดนะ
โอ้ยเป้เป้ช่วยช่วยเอ้ย
เสียงโคตรดังเลยนะ
จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
น่าจะทางนี้นะ
แม่งหนีเหรอไอ้สัตว์
เฮ้ยมันล่ากูมันล่ากูยี่
อุ้ยแสง แสงเหี้ยกูไม่ยิงยังเลย
ถึงแล้ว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 
อ่ะ ไม่มีตำแหน่งออกมาใช่ไหม
แม่งหนีอีกแล้วเว้ย
โอ
เหี้ยกูท้อ้กับไอ้เหี้ยนี่จริงไง
โอ้ยเดี๋ยวนะ
นี่มันบอกกูรันเลยนะตอนที่ตอนแรกมันหนีกูก่อนอ่ะ
ไอ้เหี้ย ปล่อย
ม่วงเถือกเลยเห็นไหมดิ
โดดแล้วก็โดด มันยังไม่จบ
เอ้ยได้แล้วเอ้ย
ไอ้ยี่ไอ้แสง
ไอ้เหี้ยตายแล้ว
ยังไม่จบ
นี่คืออะไรเนี่ยแสงนี่คืออะไร
อีกแล้วอีกแล้ว
ยังไม่จบยังไม่จบ
แสงนี่คืออะไรเนี่ย
เหี้ยไม่เห็นด้วยดิม่วงเถือก
มึงยังไม่จบ
โอ้ยโอ้ยเป็นล็อกเฟรม
เลย
เสียงโคตรดังมาก
นี่ รันเนอร์ที่เมื่อกี้มันมันหนีกูแล้วตาตายลาวาเหี้ย
เอ่อ
กูต้องการภาษาไทย
มากันดี
แบบภาษาอยู่ไหน
มา
โอ้ยเหี้ยแม่งออกเลยสัตว์นั้น
ภาษาที่มันเป็นแผนที่อ่ะ
แสงเปิดไหลกูฆ่าหนี
โอ้โห เหี้ยเทียด่านเทียด่านเอาสัก
ยัดแม่ไก่ ไอ้ควาย
เดี๋ยวแล้วไก่
กูรู้แล้ว
พงเลย
ไก่
ย้ายดอกกระจอก
มึงอ่านดีๆมึงอ่านไม่ออก
สัตว์เผาได้สัตว์
ไก่แลนด์ไป
บอสเหรอ
คนยักษ์ร้อยหนึ่ง
ไก่เลย
ไอ้เนี่ย ไหนอ่ะ
เฮ้ย
ไม่ไก่ไก่
อะไรวะ
ว่าเลยมึงแค่นี้
อ๋อ ต้องไปเอาปืน
ไงวะ
ไม่เป็นไร กระโดดได้อยู่
โอ้ยเฮ้ย
เอาพีจีมา
นี่มาครับ เฮ้ยเฮ้ยคน ไหนดอกไหน
ที่มึงอยากตีมึงเลยเมื่อกี้
โอ้โห
เฮ้ยคนคนเป็น
นี่แน่
ใครตีมึงวะ
นี่แน่
คน
นี่แน่
ไม่ได้ตีดิ
นี่แน่ เอาดิ
ยิงโอ้ยนี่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 
มาดิ นี่ไงซ้ำศพไปเลยทันที ไป
อ้าว
โอ้ยยังไม่ไก่ยังควาย
มันมีกี่ด่านอะเฮ้ย
แม่งหนีแม่งแม่งแม่งหนีแม่งหนี
โอ้ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
อ้าว
สี่
ตาย
สกิบิดี้ด็อกด็อกเย้เย้
เอ้า เย่
สกิบิดี้ด็อกด็อก
น้อง อ้าว
โอ้ยได้เยี่ยมบอกเลย
ไก่เป้
ย้ายย้ายย้าย
ไก่เลย
เกมก่อสร้างเหรอ
อะไรโดนอยู่ไหม
โอ้ยฆ่าตัวตายแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม
เฮ้ยอย่าแม่ตีอยู่ไอ้เหี้ย
มันช้าเดินทีละทีมันช้ามากๆ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เอาเนี้ยด้า
ไป แล้วก็
ดีด็อกด็อกเย็ดเย็ด
ไปเลย ยาวๆ
หาคอไม่เล่นวะ
โอ้โห แบบนี้ยังไวกว่าเลย โอ้ย
หาครั้งเดียวคือ
คืน
ย้าย
ทางขึ้นทางขึ้น
ไปเลย
ทางขึ้น โอเค ทางขึ้นอยู่ตรงนี้ ขอให้ขึ้นไปข้างบนนะครับโอ้ย taser
โอ้ยเป้เป้เป้มาเร็วเป้
โรงงานเกิด
taser
เยอะเยอะอย่าไม่เยอะ
โอ้โห taser
ที่แบบกูก่อนเหรอ
โอ้ยนัวนัวนัวอย่าไม่นัวเอ้ย
มาทางนี้ทางนี้ ทางนี้ เออ
ไปลา
เอาไป เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้สายฟ้ากูอยู่เกียร์นะกูลืม
ไอ้ลาดใช่ไหม
อุ้ยเกือบพิษเดียว โอ้โห เกือบพิษเดียว
เฮ้ยใคร ใครยึดได้บอกว่า
มา
กูกูกู
มันเบิร์ดนาเมจนะ
ทางนี้เปิดไปได้นะครับเดี๋ยวเราต้อง
แม่งช็อตกูโอ้ยกูจะตาย
เขาบอกให้ขึ้นข้างบนเหรอ ลูกศรชี้ไปขึ้นข้างบนนะครับ
ไม่ได้
เว้ยยึดได้บอกไอ้สัตว์
โอ้ยโอ้ย โอ้ยจะตายจะตายเฮ้ยเป้มเป้มดักดักอย่าไม่ดักตรงนี้ดิวะ
กูลองกดแล้วไม่มีเหี้ย
เป้มตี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 
ตีมาก่อนดิ
ดัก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 
โอ้โหต้องมาเสียเวลาต่ออีกแล้วเหรอ
เป้ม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 เดี๋ยวเดี๋ยวรอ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 
แปลงร่างเลยเลย
เดี๋ยวพี่เป้มตีตีตี
มีไอ้นี่มัน
เออ
แบนด้วย
ผมไม่โง่หรอก
นี่แบน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเค
เฮ้ยกูจะตายกูตาย
กลางแล้ว กลางแล้วเป้ม
เฮ้ย เอาจริงดิ
กูตาย
เช่นแบนหมดเกมเนี่ย
เอาเฮ้ยไหนไหนมันโอ้โห ไอ้นี่ดอกโดนไปดิ
เป็นกูตายได้สัตว์
ก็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 
เออ
โดนใช่ไหมโดน
ไอ้เซิร์ฟปิงไอ้สัตว์ ไอ้เซิร์ฟปิง
เออจริง โอ้ยเป้เป้เป้ช่วยเป้
มึงโง่เองนะ ไป
เล่นไม่ได้
ไปแล้วครับบุ้นบุ้น
อุ้ยอุ้ย
หม
ตอนนีู้การดอกตายเลย
ชนประตูให้พังไปเลย ยังไงต่อ
ตายกว่า
ยังไงต่อ
เดี๋ยวแล้ว
เอ้าไอ้สัตว์ไม่ตายกูอีก
เอ้ยเอ้ยโดนโดนโดน
แล้ว
เอ้า
ให้เดินตรงไปเหรอ
ให้มันได้วะ
เฮ้ยเฮ้ยกูโดน
ยี่แปดล้านไอ้สัตว์
ตายแม่
เห็นอะไรแวบๆอ่า
แม่ต่อย
นี่ไงลูกศรชี้
ต่อย
กูลาเลยไอ้สัตว์
ชี้ไปทางนู้นนะครับ
มาอีกแล้วนี่เป่ง
เราก็ตามไป
เล่นเกมอื่นได้ไอ้เหี้ย
ตามลูกศรไปนะครับ แต่ว่า
บอกไปเซิร์ฟไปเซิร์ฟปิงรู้เรื่องไหม
สามารถยิงปืนได้
เดี๋ยวเจอ
มี เอ็มเบอร์เกอร์ แล้วก็
เจอกู
เออ ช่างมันเถอะ
แม่งช็อตกูอีกแล้ว
แต่ว่าเดินก็ช้าเลยนะ เอ้ย จะบอกว่ายังไม่จบนะ
นี่ตังเกียนแลนด์ที่
โอ้ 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 เจ็บ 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 เจ็บ
ไปแล้วหนีแล้วหนีแล้ว
ว่าแล้วยังไม่จบแน่นอน
ตังเกียนแลนด์ที่
ตับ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 
โอ้โห
โดนดอก
โอ้โห มึงสร้างเดียวนะ
เฮ้ยยังไม่ดอกกูได้เฉย
ได้แหละ
นั่นแน่กูว่าแล้วยังไม่จบนะครับ
ล้าเลย
ตอนนี้ขึ้น
มันเรียกว่า นี่เล่นไม่เล่น
ดอกหนีเว้ยดอกหนีกู
แล้วก็ภาพตัด
เฮ้ยกูถามเล่นไม่เล่น
ตัดไปตอนที่
ไม่ทัน
ออก
ไม่โดนได้ไงวะ
ออกยังไงอ่ะ คืออะไรอ่ะ จะบอกยังไม่จบนะ
ในมัน
ชัดเจนเลยครับพี่น้อง คลิปนี้ยาว อ่า อะไรอ่ะ พอ
ชี้มาเล่นนี่มา
เล่นอะไรอ่ะ
ตังกินเลนเลย
ไม่เล่นเว้ย
โอ้
เล่นสัตว์ เล่นคนเดียวได้เว้ย
โอ้โอ้
กินหน้าขาวแล้ว มึงสู้กูก็ได้
ว่าระเบิดเหรอ
เจ็บแม่หนี เหี้ยกะหรี่กะหรี่
เฮียก็ไม่รู้เป็นเฮียอยากเล่นของใหญ่
อันตราย
จบแล้วเหรอ ใช่ไหม บอกว่าจบแล้วนะ
เรื่องจริงว่าอันตรายโอเคนี่อันตราย
ก็นี่ไงมันชี้อ่ะ
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
มันชี้ให้เราชี้ไป
ลองเข้า
ว่าเรา
ๆ
ได้ไหม
ต้องหาอะไรสักอย่าง
เปลี่ยนตรงไหนบ้างวะ
ตายซะมึงอ่ะ
เฮ้ยจะแม่บอสจะแม่
พี่ขอหาอะไรแป๊บนึงนะ อ่า
มาเร็วบอสจ๋า
โปเกมอนเหรอ
อ๋อนี่รูบัก
ออกนะ
อยากเล่นนะแต่กูจำตอนล่าสุดที่กูเข้าไปแล้วกูเล่นไม่ได้
โซโล่เร็ว
จบแล้วเหรอ
ไปเลยเว้ยไปแล้วเว้ย
ไอ้เหี้ยเกียร์นี่กูรู้จักแน่นอน
ใช่ไหม จบแล้วใช่ไหม
อ๋อ รู้แล้ว ผมเปิดมากูก็เห็นแล้วโซล่า
ลงล่างแล้วก็ขึ้นบน
อะไรอ่ะ
โอร่า
โอเคตีทิ้งไปเถอะ
โอร่า
เก็บไว้ก่อนเผื่อมันมีโอกาสบัฟ
ตีไปเถอะ
เผื่อมีโอกาสบัฟ
ไม่อะ
ไม่คือกูไม่มีของดีด้วย
โอร่า โอร่า
ยิงปัง พี่ว่าน่าจะจบแล้วนะครับ โอเค
ไปแล้วเว้ย
คลิปก็มีประมาณเท่านี้นะครับ
แล้วขึ้นบน
ก็ไม่มีอะไรกันมาก ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยกันนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ
รอเวลา
งั้นผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ
เสียดายมันจะมาจบ
อ้าวมันหายไปไหน